ค่ะ กลับมาพบกันใหม่นะคะ กับราศีสิงห์นะคะ ในช่วงระหว่างเดือนสิงหา สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบหก กันยายนค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เรามาดูกันนะคะว่าในเรื่องของการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาจะเป็นอย่างไรบ้างคะท่านอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ส่งกระแสจิตมาเลยค่ะ อาจารย์เป็นตัวแทนจับให้นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อาจารย์ตุ๊กติ๊กค่ะ
ค่ะ
อ่า มาดูชาวราศีสิงห์กันค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ
ในเรื่องของการงาน
ได้ไพ่ดาบนะคะ เจ็ดดาบด้วยกันนะคะ ถือว่าในเดือนนี้นะคะ ไม่ง่ายนะคะ
ไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายสำหรับงานที่คุณกำลังทำอยู่ หรือ เอ่อ หรือ เอ่อ ผจญอยู่หรือติดต่ออยู่นะคะ อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขบ้างนะคะ แต่ก็แต่ก็ผ่านไปได้นะคะ เพราะว่า เพราะว่าดาบเนี่ยมันเจ็ดดาบ มันก็ยังเรียกว่าการงานที่คุณทำอยู่มันส่งผลดีอยู่ แต่ว่า
ยังก้าวต่อไปได้
อ่ะยังก้าวต่อไปได้ เพียงแค่ว่ามันมีอุปสรรคให้คุณต้องแก้ไขเท่านั้นเองนะคะ เจ็ดดาบนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ
ของการเงิน
ในเรื่องของการเงินเนี่ยได้ไพ่สองถ้วยนะคะ เอ่อ ไพ่สองถ้วยคือไพ่ของความสุข แสดงว่าการเงินเข้ามาในเดือนนี้เนี่ยทำให้คุณมีความสุขบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะมีความสุข
มีความสุข ก็จากที่ว่าการทำงานเหนื่อยมาบ้าง
อ่ามาจากการทำงานเหนื่อยมาก็ส่งผลให้คุณ เอ่อ ได้บ้าง ก็พอมีความสุขบ้าง พอที่จะได้จับจ่ายใช้สอยนู่นนี่บ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือคุณอาจจะมีการสังสรรค์นะคะ หรือมีการแลกเปลี่ยนระหว่างมิตรเก่ามิตรใหม่พบเจอกันนะคะ มีความสุขนะคะ จาก จากรายได้เข้ามาตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ต่อมาในเรื่องของความรักอ่า
ของสุขภาพความรัก
ในเรื่องของความรักนะคะ ได้ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ นะคะ ได้ไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ย ต้องบอกว่าความรักของคุณงานที่หนักหนาเจ็ดไม้เท้า มันส่งผลในเรื่องของความรักก็คือคุณมุมานะไปในเรื่องของงาน
งาน
มากกว่าที่จะมาในเรื่องของความรัก
ของความรัก
ใช่ค่ะ คุณมุ่งหรือทุ่มเทให้กับงานมากเกินไปนั่นเองนะคะ ฉะนั้นถ้าเช่นนี้แล้วนะคะ ก็ต้องเพลาๆงานไว้บ้างนะคะ
พอๆอืม
หันกลับมา
หันมาใส่ใจเรื่องความรักนิดนึง
ใส่ใจเรื่องความรักนิดหนึ่ง เพราะดูแล้วคุณ คุณมุ่ง คุณทำงานมากเกินไปละนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ
สุขภาพ
ได้ไพ่ Ace of Wands นะคะ หนึ่งไม้เท้ามีมงกุฎดอกไม้ถือว่า
อันนี้คือสุขภาพดี
สุขภาพดีนะคะ ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ก็ถือว่า เอ่อ ดีอยู่นะคะ หรือถ้าคุณไม่ประมาทเพราะมันเป็นดาบใช่ไหมคะ ถ้าไม่ประมาทคุณก็ ปวดหัวตัวร้อนนิดนึงก็ดูแลรักษาตัวเองไปนะคะ อย่าปล่อยไว้หรือถ้าตะปูดำน้ำเกี่ยวอย่างนี้นะคะ ก็ก็รักษาให้หายขาดได้นะคะ ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ในเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
ในเรื่องของโชคลาภค่ะ
โชคลาภ
Knight of Wands นะคะ บอกว่าอัศวินถือไม้เท้าคนนี้เนี่ยนะคะกำลัง มุ่งหน้าไปข้างหน้า นั้นสิ่งที่คุณกำลังแสวงหาโชคลาภอยู่นี้เนี่ย คุณจะต้องแบบว่าก้าวเดินไปข้างหน้านะ คุณจะได้สิ่งที่ดีกลับมา หรือได้โชคลาภหรือได้โชคลาภนี้มันอาจจะได้มาไม่ได้มาจากการเสี่ยงลอตเตอรี่อย่างเดียวนะคะ แต่มันหมายถึงมาจากงานด้วย เพราะมันเป็นไม้ นั้นการที่คุณมุ่งไปข้างหน้าในเรื่องของงานเนี่ย งานนั้นมันก็จะนำความโชคลาภนำโชคนำลาภมาให้กับคุณ อาจจะได้งานโชคลาภมาจากงาน ได้งานดี ได้เงินดีก็ได้นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ดูๆแล้วนะคะในภาพรวมของชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมาก ก็อยู่ในเกณฑ์ที่
ค่ะ
อ่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่อยเป็นค่อยไป
ทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ
ใช่ค่ะ
หาก
ใช่ค่ะ
ชาวราศีสิงห์นะคะ ต้องการที่จะดูเจาะลึกมากกว่านี้นะคะ สามารถติดต่อทางช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ